ราคา Ask และราคา Bid Bid คือราคาที่เทรดเดอร์ต้องการขายคู่สกุลเงิน ในขณะที่ Ask คือราคาคู่สกุลเงินที่เทรดเดอร์จะซื้อ ราคาทั้งสองนี้กำหนดแบบเรียลไทม์และมีการอัปเดตตลอดเวลา ตัวอย่างเช่น คู่สกุลเงินยูโร US ดอลลาร์มีราคาอยู่ที่ 1.10510 1.10530 ราคา Bid ที่นี่คือ 1.10510 ขณะที่ราคา Ask อยู่ที่ 1.10530 เนื่องจากราคา Ask นั้นสูงกว่าราคาตลาดเสมอ มันจึงสูงกว่าราคา Bid ด้วยเช่นกัน นี่คือที่มาของคำว่า spread ซึ่งหมายถึงส่วนต่างระหว่างราคา Ask และราคา Bid Spread ยังเป็นค่าคอมมิชชั่นของโบรกเกอร์สำหรับทุกธุรกรรม จากตัวอย่างของเราข้างต้น ซึ่งเป็นราคายูโร US ดอลลาร์ที่ 1.10510 1.10530 Spread คือ 2 pip ซึ่งเป็นที่โบรกเกอร์ที่ทำธุรกรรม Pips Points in Percentage เป็นหน่วยเฉพาะที่ใช้ในตลาด Forex และวัดการเปลี่ยนแปลงราคาเศษส่วนสำหรับคู่สกุลเงินตามธรรมเนียมแล้ว 1 pip คือการเคลื่อนไหวที่น้อยที่สุดในคู่สกุลเงิน อย่างไรก็ตาม เนื่องจากแพลตฟอร์มอิเล็กทรอนิกส์ที่ก้าวหน้า และการแข่งขันด้านราคา โบรกเกอร์หลายรายเลือกใช้ความแม่นยำ และเพิ่มตำแหน่งทศนิยมเพิ่มเติมใน quote เรียกว่า fractional pips การกำหนดราคาโดยใช้ pip ที่เป็นเศษจะเป็นประโยชน์ต่อเทรดเดอร์แต่ละราย เนื่องจากทำให้โบรกเกอร์สามารถเสนอราคาได้ทีละน้อยกว่า 1 pip ใน Forex คู่สกุลเงินส่วนใหญ่จะมีราคาเป็นทศนิยม 5 ตำแหน่งคล้ายกับ tick pip แสดงถึงการเพิ่มที่น้อยที่สุด หรือจุดพื้นฐาน โดยที่คู่สกุลเงินสามารถเพิ่มหรือลดราคาได้ เนื่องจาก pip อ้างอิงถึงคู่สกุลเงินได้ดีกว่าหุ้น หรือหลักทรัพย์ตัวเดียว มูลค่าสะท้อนถึงความสัมพันธ์ หรือ spread ระหว่าง 2 สกุลเงิน มีความเข้าใจอย่างถ่องแท้เกี่ยวกับเงื่อนไขการเทรดเหล่านี้ และการเรียนรู้ปัจจัยพื้นฐานในการเทรด การเทรด Forex ด้วย Margin มีความเสี่ยงสูง และอาจไม่เหมาะสำหรับนักลงทุนทุกคน